หลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะมันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะเนี้่ะประทับใจมากเลยค่ะดีขึ้นนะคะดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งกล่องแรกนะคะจะทานวันละสองแคปซูลค่ะเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นอาการปวดหัวเวียนหัวอาการวูบพันตามเนื้อเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะ,คะมันก็หายไป<า>ใช่ไหมคะดีเพิ่น อ่าเนี้ดีมากครับค่ะถ้าทุกท่านทเป็นอาการเหมือนผมก็ให้กินเคโอนะครับค่ะรับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรงอ่าถ้ามีคะแนนให้ตัวเคโอสักสิบคะแนนคุณพ่พอให้เท่าไหร่คะให้เต็มร้อยนะครับโอ้โมีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะเข้าสู่ช่องผลิตภัณฑ์เคโอนะคะวันนี้นะคะมีเคสลูกค้าที่เคยมีอาการนะคะเวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็วู้บ่อยนะแล้วได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวเคโอตัวนี้นะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะ ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะแนะนําตัวเองกันหนึ่งค่ะชื่อพี่อะไรคะ อ่าี่ชื่อที่แสงเพชรสีสูงนะคะค่ะเป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ยเป็นคนจังหวัดบุรีรัมคบุรีรัมแต่ว่าทํำงานที่สมุรปราการค่ะอ่าตอนนี้นะคะคุณก้อมมาสัมภาษ์ลูกค้าลงพื้นที่จริงนะคะอยู่ที่จังหวัดสมุนปราการแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสนะคะบางปูเนื่องจากคื้นที่ทํางานแถวนี้นะคะก็เลยสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะที่นี่เราก็เลยมาสัมภาษณ์ที่นี่กันเลยนะคะโอเคมาฟังนะคะว่าก่อนทานลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะที่แสงเพชรมีอาการยังไงค่ะ ก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะอ่าก่อนทานนะคะจะมีอาการเวียนหัวค่ะแล้วก็ปวดหูมันจะบูบแล้วก็เวลาเราเดินนะ่ะมันเหมือนจะเป็นอาการโค้งเพลงค่ะจะจะมือนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะอืมค่ะก็คือมีอาการเวียนหัววูบแล้วก็โค้งเพลง,ค,ง,ค,งค่ะแล้วก็หลังจากรู้จักผลิตภัณฑ์เคอได้ไงคะรู้จักผลิตภัณฑ์เคอนี้ใน,<ะ>ในการเสิร์ชหาที่ อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะเสิร์ชหาเพราะว่าการในกินยาบำรุงกินยาพวกนี้เราต้องเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตให้ให้ให้ตรงแท้แน่นอนก่อนว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสู่รและร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโดรนเราขนาดไหนค่ะเพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณ6เดือนกว่าโอ้โหเรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรนะคะแล้วก็หลังจากที่มั่นใจแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ KO มาฟื้นฟูนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานไปแล้วค่ะเห็นผลตั้งแต่ เอ่เม็ดที่เท่าไหร่คะตั้งแต่เม็ดเม็ดที่สิบค่ะเม็ดที่สิบนะคะใช่ค่ะหนึ่งกล่องมันมีสามสิบเม็ดนะคะพี่แสงเพชรนะคะทานเยงแค่สิบเม็ดก็คือทานวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นใช่ค่ะสิบวันรู้เรื่องสิบวันรู้เรื่องเป็นยังไงบ้างคะหลังทานสิตภัณฑ์เคอค่ะหลังทานแล้วอาการที่ว่าบูบเบี้ยนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะมันจะเริ่มลดลงลดลงลงนี้เรื่อยๆค่ะอ๋อือดีอาการดีขึ้นอย่างอย่างต่อเื่องอาการดีขึ้นค่ะแล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่ อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าค่ะหนึ่งปีนะคะเป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนว้บ่อยนะคะมีอาการหนึ่งปีนะคะทุกคนค่ะแต่ทานผลิตภัณฑ์คโอตรนี้เพียงแค่สิบวันเท่านั้นเองนะคะอาการดีขึ้นเรื่อยๆคุณพี่ก็สั่งต่อเนื่องเนาะใช่ค่ะใ่ค่ะอแล้วถ้าถามความประทับใจนะคะในผิตภัณฑ์์คโอค่ะพี่แสงพิประทับใจกับผิตภพันธ์คโอบ้างไหมคะไหนคะประทับใจมากเลยค่ะ mm hmm. ประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเราเพราะว่าในการเราใช้ชีวิตประจําวันเลย ขาเจี okay. ๊ได้วยว่านะคะมั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็ม1ิบนะคะให้ผิดพันเทอเท่าไหร่ดีคะให้คะแนนเต็ม1สิบโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ค่ะอนี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงก็คอนเฟิร์มแล้วนะคะใครที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับอาการเวียยหัวบ้านหมุนนะคะวูบบ่อยโลหิตจางนะคะก็ ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ P o ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะยืนยันว่ากินจริง,รงเห็นผลจริงอ่ะวันนี้ไม่แค่นั้นนะคะไม่เพียงมาคอนเฟิร์มว่าทานจริงเห็นผลจริงวันนี้จะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะใคะเป็นการให้ความมั่นใจนะคะ,ว,คะว่าทานจริงๆ,ๆอ่ะเดี๋ยวเรามาค่ะตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่มาคอนเฟิร์มนะคะมายืนยันว่าสินค้าเ O ดีจริงตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะคือคทานจริงเห็นผลจริงนะคะค่ะโอเคค่ะที่สายเพชรแก จะ <30 S 1> มีกี่เมตดคะ 30, 30ิเม็ด30มเม็ดหนึ่งกล่องผลิตภัณฑ์ K.O. หนึ่งกล่องมี้30เม็ดนะคะก็มันถูกใส่แขกแบบนี้นะคะเป็นเม็ดสีอะไรคะเม็ดสีแดงเป็นเม็ดสีแดงแบบเินเม็ดสีแดงนะคะนี่นะคะ,ะ,คะเป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะนี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสํนานักงานใหญ่เลยนะคะมะีถุงพลาสติกตีนอย่างแน่นหนานะคะนี่เราแกะกล่องสุดให้ดูกันเลยนี่นะคะ เดี๋ยวพี่แสงเทรนะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะทานง่ายนะคะทานเข้าไปแล้วนะคะนี่เพียงแค่นะคะบํารุงนะคะวันละหนึ anyway> ่งเม็ดเท่านั้นเองนะคะอาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้เรียกได้ว่าไม่เวียนหัวแล้วไม่วูบแล้วใช้ชีวิตปกติได้ทํางานได้นะคะแล้วช่วงที่ทํางานอยู่อะคะช่วงที่รอแบบยาการวูบมันใช้ชีวิตลำบากไหมคะลองเล่าให้ฟังนิดนึง ช่วงที่ยังไม่ได้ทานเคานนะคะมันเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตลําบากลำบากมากลำบากจริงๆค่ะเพราะว่าเราต้องลำบากทุกทุกวิถี9ก้าที่เราทํางานของเราจะแล้วก็มันก็จะกังวลหลายๆอย่างการลุกการเดินมันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้ เมื่อไหรก็ได้ uh huh. แต่พอมาทาน ko uh huh. แล้วอาการมันดีขึ้น uh huh. มันสามารถใช้ชีวิตปกติประจําวันของเราได้ค่ะ uh huh. อันนี้ทานจริงๆค่ะค่ะ uh huh. น,นี่นะคะเป็นการยืนยันนะคะกินจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้พี่แสงเพชรนะคะบอกกับท่านผู้ชมอีกนิดหนึ่งว่าใครที่มีอาการอย่างพี่แสงเพชรให้ทานเลยค่ะสร้งความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมนิดน,นึ่งค่ะถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่เกิดมาแล้วนะคะให้คุณเปิดใจทาน ko ในผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะ uh huh. เพราะว่ามันสามารถที่ ช่วยเราในการำดำรงชีวิตประจำวันให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้นและมันจะมีผลต่อเราในอนาคตข้างหน้าเราอยากะลาดใจในเรื่องเล็กๆกน้อยในสิ่งนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้มาทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราค่ะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องชาแนลนะคะผลิตภัณฑ์ KO นะคะที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อได้รับอุบัติเหตุจากการตกบันไดนะคะแล้วก็เอ่อหลังจากที่รับอุบัติเหตุเนี่ยมีอาการบ้านหมุนนะคะเวียนหัวนะแล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะวันนี้นะคะอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่คะนนนแนะนำตัวเองนิดนึงคะ่ะชื่อคุณอะไรคะผมชื่อคุณพ่อบุรีอินนุชครับค่ะอายุเท่าไหร่คะ78ปีค่ะ,คะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวเคโอค่ะคุณพ่อมีอา,มอาการยังไงบ้างคะโ็ตอนนั้นเกิอดอุบัติตึ้นมาตกบนันไดค่ะก็มีอาการเวียนค่ะบ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมากค่ะตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะประมาณ3วัน สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะก็การทุกอย่างก็ปกติปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไปหายไปใช่ไหมคะค่ะทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะนี่นะคะก็เป็นกล่องที่คุณพ่อทานจริงๆนะคะหนึ่งกล่องมีกี่แผงคะ มีสามแผงถาดหนึ่งกล่องมี30สิเม็ดนะคะค่ะคุณพ่อทานจริงๆนะคะก็เรียกได้ว่านะคะออคุณพ่อประทับใจมากอย่างจะแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ไหมคะประทับใจใม,มาก่่านน,นี้ดีมากครับค่ะถ้าทุกท่าน้าเป็นอาการมันผมก็ง่ากินเคอนะครับค่ะรับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรงคุณพ่อมีโรคประจําตัวไหมคะเป็นโรค อรคความดันครับโรคความดันนะคะคุณพ่ออายุ78ปีแน่นอนนะคะย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ KO ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะไม่มีไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อนะค่ะคุณพ่อมั่นใจว่าอายุค่ะคุณพ่อก็ทานได้นะคะใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะหรือว่าบ้านหมุนอคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะทานได้เลยครับทานได้เลยใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนให้ตัว KO สักสิคะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่ีคะให้เต็มร้อยลยครับโอ้มี10ให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะก็ เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสําหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะบ้านหมุนนะคะเดินไม่ได้นะทานผิตภัณฑ์ KO สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อตั้งแต่10บเม็ดประมาณ10เม็ดก็คือประมาณห้าวันนะคะห้าวันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินใน้้องเลยใช่ไหมคะก็คือไม่เวียนหัวแล้วมัมีอาการมนหัวเวียนหัวอืมค่ะเห็นบอกว่าล่าปกติทํางานได้ค่ะ ทำนานได้ปกติตนะไ่ตาปกติอนาประทับใจมากเลยใช่ไหมคะประทับใจมากครับอมามแล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะกล้าบอกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ของโอนี่มีคุณภาพจริงครับกินแล้วก็ดีมากครับดีมากนะคะโอเควันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะคุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะแล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยะคะ่ะ นี่ค่ะก็เป็นเคโอนะคะจะเป็นเม็ดสีอะไรคะเม็ดแดงครับเม็ดสีแดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะทานเลยค่ะนี่นะคะวัยเจปดปีนะคะได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะมีอาการหลังที่ได้รับบาะเหตุเนี่ยนะคะมีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะทานเคโอไปตอนนี้นะคะได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะหายเลยครับตอนนี้นะคะคุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติทุกวันอาการเป็นปกติเลยครับทางานได้ค่ะ มันใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะครับนี่นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วนะคะประทับใจมากๆเลยค่ะสําหรับใครนะคะที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะในเลือดสูงนะคะมีอาการเบียนหัวบ้านหมุนนะคะก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะโทรมาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่านนะคะสวัสดีค่ะชื่อแนนะคะอายุ40ปีค่ะเมื่อก่อนเคยทํางานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะ ช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวันเช็คสต๊อกทุกวันนะคะมันจะมีอาการคันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลาตัวปวดหัวมึนหัวเหมือนจะวูบอะค่ะอาการนี้จะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะแล้วก็ทีนี้มีคนแนะนําให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเขาชื่อว่า ko ค่ะก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณ2กล่อง ะะแล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณ1กล่องแรกนะคะก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่ามันดีขึ้น,นะคะ่ะดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งกล่องแรกนะคะจะทานวันละ2แคปซูลค่ะเชา้า1เย็น1ห,หลังอาหารนะคะก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นอาการปวดหัว,วเวียนหัวอาการวูบพันตามเนื้อเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะมันก็หายไปนะคะรู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะสั่งซื้อเลยค่ะ K.O. ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆสุดยอดค่ะสั่งซื้อเลยนะคะ